สวัสดีครับบริษัท A S P Controller System นะครับ วันนี้เรามารีวิวนะผมเอ่อพามาดูในเรื่องของการรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำนะครับ ก็เป็นระบบน้ำหยดอะไรพวกนี้นะครับ เราจะใช้ตัว Smart Control นะครับ แล้วก็มาทำการรดน้ำต้นไม้ที่เราเห็นนะข้างหน้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นมอเตอร์วาล์วนะครับ แล้วก็จะปล่อยน้ำลงมา อาจจะเป็นระบบน้ำหยด หรือเราต้องการให้น้ำเนี่ยอัตโนมัติ โดยใช้กล่อง Smart Control ตัวนี้ รับสัญญาณจากระบบอินเทอร์เน็ตออกมานะครับ แล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเราสามารถที่จะไปติดตั้งตรงไหนก็ได้นะ ไปปักโคนต้นไม้ตรงไหน แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถที่จะ backup นะครับในเรื่องของพลังงานเก็บไว้ได้นะครับในการเปิดในช่วงเย็นหรือว่าช่วงค่ำก็ได้นะครับ ตัวนี้มีระบบ manual อยู่นะครับ ถ้าเกิดเรากดปุ่มตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมอเตอร์วาล์วจะเปิดนะครับ ที่เราได้ยินเสียงตรงนี้น้ำก็จะไหลลงมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่ไปติดตั้งโดยที่ไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำที่เราอาจจะอยู่ในพื้นที่สูง แล้วก็ปล่อยลงสู่พื้นที่ต่ำนะครับ เป็นแรงดันธรรมชาติของตัวปั๊มที่เราไม่ต้องใช้เลยเนี่ยเราก็ใช้ความสูงของถังแทนนะครับผม ตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบ Smart Control นะครับ เราสามารถควบคุมตั้งเวลาเปิดปิดสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมานะครับ ให้ใช้กับระบบตัวนี้โดยตรงนะครับผม เราก็จะใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความคงทนก็ดีด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็เราดีไซน์มาเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับสำหรับพื้นที่ที่ไม่สะดวกในการเดินสายไฟหรือว่าเดินท่อน้ำหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือต้องการประหยัดปั๊มน้ำเนี่ยเราปล่อยน้ำลงจากที่สูงลงมาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถใช้ชุด control ชุดนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงนะครับผม แผงตัวนี้จะใช้พลังงานนะครับในการเอามาขับเปิดปิดตัววาล์วตัวนี้นะครับ โดยที่เราไม่มีการต่อสายไฟจากที่อื่นมานะครับ แล้วก็มีการปล่อยน้ำจากตัวถังตัวนี้ลงมานะครับ ตามที่เราเห็นตรงนี้เลย จากที่คลิปที่เราทดสอบให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการสั่งเปิดปิดได้ ตั้งเวลาเปิดปิดได้รดน้ำต้นไม้นะครับ เป็นระบบน้ำหยดก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราต่อให้ดูเป็นการต่อแบบตัวอย่างให้ดูนะครับผมว่าถ้าเราต้องการรดน้ำต้นไม้เนี่ยเราก็จะสามารถต่อแบบได้ลักษณะนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการต่อในพื้นที่เยอะๆเนี่ยเราสามารถขยายวาล์วขึ้นไปได้ แล้วก็ถังน้ำเราอาจจะอยู่สูงกว่านี้ ความแรงก็จะเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นเบื้องต้นในการใช้ระบบตัวนี้นะครับ เราก็ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับสำหรับเกษตรกรที่บางครั้งนะครับ อาจจะอยู่ในพื้นที่สูงมีน้ำอยู่ในแหล่งที่สูงอยู่แล้วเนี่ยนะครับ หรือจะอยู่ในถังต่างๆเนี่ยที่มันอยู่ในพวกถังประปาอะไรที่มันมีความสูงอยู่แล้ว มันมีแรงดันอยู่แล้วเนี่ย ก็เหมาะในเรื่องของการเอาไปใช้งานกับชุดระบบ control ชุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ยกไปปุ๊บไปเสียบได้เลยนะครับ เสียบโคนต้นไม้ เสียบตรงไหนก็ได้ที่รับแสงแดดได้นะครับ แล้วก็ควบคุมการสั่งงานเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดหน้าจอตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวกล่องตัวนี้กดปุ๊บก็ manual ได้เลย กรณีเราเกิดไม่มีมือถือมานะครับ ไม่ได้เดินถือลืมหยิบมือถือมาอะไรแบบนี้ เราก็มากดสั่งที่หน้าตู้ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะทำการตั้งเวลา นะครับ เปิดปิดผ่านมือถือเข้ามาก็ได้ ครับส่วนตัววาล์วนะครับที่เป็นวาล์วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นวาล์วที่จะไม่ต้องอาศัยแรงดันนะครับผมแล้วก็จะมีสายตัวนี้ให้ขนาดก็อยู่ประมาณสามเมตรถึงห้าเมตรนะครับเราสามารถต่อเพิ่มได้นะครับตัวนี้ ที่เราแถมไปให้นะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์เองเนี่ยจะเป็นมอเตอร์รุ่นที่ ไม่ต้องอาศัยในเรื่องของปั๊มน้ำเลยนะครับก็อาศัย เปิดจากพื้นที่สูงลงมาได้เลยนะครับก็จะไม่เหมือนกันกับทั่วไปนะครับที่เราเห็นตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนบอลวาล์วนะครับก็จะเป็นเหมือนก๊อกน้ำที่เราใช้มือหมุนทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับโดยที่ สามารถเปิดได้เลยนะครับเราสังเกตตัวนี้เมื่อเราทำการเปิดในวาล์วจะค่อยๆเปิดตัวนะครับผม เปิดตัวปุ๊บน้ำก็จะพุ่งมาแบบนี้เลยนะครับอาศัยแรงดันที่มาจากตัวถังนะครับความสูงของถังเลยนะครับต้องการให้น้ำแรงแค่ไหนเนี่ยถังเราก็ต้องอยู่สูงนะครับผมประมาณนั้นนะครับถ้าเราปิดมันก็ค่อยๆหมุนตัวมาปิดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อดีของตัววาล์วชุดนี้ที่เรานำเข้ามานะครับในการเอามาจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นความสูงที่เราถังเนี่ยก็จะไม่สูงมากนะครับทำให้แรงดันของเราได้แค่ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้นะครับที่ต่อจากถังประปาก็ดีนะครับหรือจากประปา ทั่วไปเนี่ย ก็ดีนะครับที่มาจากน้ำประปาเลยเราต่อแบบนี้เลยก็ได้นะครับไม่ต้องอาศัยปั๊มน้ำเราก็สามารถรดน้ำต้นไม้หรือปล่อยน้ำหยดลงมาได้นะครับความแตกต่างนะครับผม กับตัวพวกโซลาร์วาล์วทั่วไปเนี่ยตัวนั้นต้องใช้อาศัยแรงดันปั๊มนะครับในการสั่งเปิดหรือว่าต้องมีแรงดันพอสมควรนะครับในการสั่งเปิดตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเลย เราแค่อาศัย ความสูงนะครับของถังน้ำแล้วก็มี แรงดันสักนิดนึงนะครับมันก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับเหมือนก๊อกน้ำที่เราใช้มือเปิดทั่วไปได้เลยนะครับแล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้นะครับตัวนี้ สั่งเปิดปิดจากหน้าตัวนี้ หน้ากล่องตัวนี้หน้าตู้ตัวนี้ได้เลยหรือว่าสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะครับ ตัวนี้เราก็ดีไซน์เอาไว้สำหรับ พื้นที่ที่ ไม่เหมาะในการลากสายไฟหรือว่าเดินท่อนั่นเอง อีกนิดนึงนะครับตัวนี้ก็คือ อาจจะเป็นสายกันน้ำนะครับผมตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ ถอดได้เป็นกันน้ำอย่างดีนะครับ แล้วก็ ตัววาล์วเองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นวาล์วกันน้ำเหมือนกัน วาล์วกันน้ำตัวนี้ก็จะเป็น มาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า นะครับ กันน้ำ ได้ทุกด้านเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ ตัว วาล์วนะครับตัววาล์วตัวนี้เนี่ยที่เห็นตัวเป็นสีเงินเงินตัวนี้คือสแตนเลสแท้นะครับผม เป็นสแตนเลสก็คือสนิมไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็คือเรา สามารถที่จะ ติดตั้งนะครับ อาจจะโดนฝนหรืออะไรพวกนี้อยู่ภายนอก ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าสนิมจะขึ้นนะครับ ก็ทน แน่นอนนะครับตัวนี้ สายตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกก็คือสามารถเพิ่มได้นะครับผมเพิ่มก็คือถอดตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อสายที่ เราขยาย นะครับอาจจะอีกสามเมตร หรืออะไรพวกนี้นะครับ ตามพื้นที่ที่เราอยากจะเดิน ระหว่างตัว โซลาร์เซลล์อาจจะอยู่อีกที่หนึ่งวาล์วอยู่อีกที่หนึ่งสามารถเพิ่มสายได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ถ้าสนใจก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ